อำเภอบ่อพลอย ร่วมกับเทศบาลตำบลบ่อพลอย กิ่งกาชาดอำเภอบ่อพลอย และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลเห็ดโคน อัญมณีของดีอำเภอบ่อพลอย และงานกาชาดอำเภอบ่อพลอย ครั้งที่ 21 ระหว่างวันที่ 13-24 ตุลาคม 2565 ณ ลานหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหง กิจกรรมภายในงาน ท่านสามารถเลือกซื้อเลือกชม สินค้าอัญมณีของอำเภอบ่อพลอยได้ มีทั้งร้านค้าวิสาหกิจชุมชน และสินค้าโอท็อป พร้อมชมการประกวดเห็ดโคน การประกวดอัญมณีขึ้นชื่อของอำเภอบ่อพลอย การประกวดเจียระไนนิล และที่พลาดไม่ได้เลย พบกันในวันที่ 24 ตุลาคม กับการประกวดธิดาพลอย มาร่วมรุ้น ร่วมเชียร์ว่าใครจะได้เป็นสาวงามธิดาพลอยประจำปีนี้ ภายในงานท่านจะยังได้ชมฟรีคอนเสิร์ตกับศิลปินชื่อดังระดับประเทศ วันที่ 14 พบกับศิลปินตลกโอบะและโจอี้กาน่า วันที่ 15 พบกับวงกางเกง วันที่ 16 พบกับเบิ้ลปทุมราช วันที่ 17 พบกับสิงโตนำโชค วันที่ 18 พบกับบางนัดวงฟิวเจอร์ วันที่ 19 พบกับออสโฟเอส วันที่ 20 พบกับโชค โชคมงคล วันที่ 21 พบกับปู่จางและพินน้อย วันที่ 22 พบกับกระต่ายพรรณนิภา วันที่ 23 พบกับเนสกาแฟศรีนคร นอกจากนี้ยังมีร้านค้าอีกมากมาย ให้ท่านได้เลือกชมเลือกช็อป และยังมีเครื่องเล่นสวนสนุกสุดมัน มาตรฐานระดับต่างประเทศ ไฟประดับสุดอลังการ พร้อมร่วมลุ้นฉลากกาชาดกับของรางวัลสุดยิ่งใหญ่ทุกค่ำคืน ชมการแข่งขันฟุตบอล ตะกร้อ และเปตอง อย่าลืม 13-24 ตุลานี้